นี่คือบรรยากาศขาบวนแฮ่เห่อไฟที่นครล่วงพะบางในมือออกพันซาประบรณาประจำปีขอซ่อซองพันสาวฮะไปเบิ้งบรรยากาศนำกันว่าจะมีความส่วยสดงดงามและคึกคืนมวลซื่นซ้ำได้ไปเบิ้งไปสมคลิปนี้นำกันเลยพี่น้อง ทักทายสบัสดีทานผู้สมเอิร์ทสุผู้สุขคนนี่คือบรรยากาศอยู่ที่เจอกางนครนล่วงพบางนั่นเองพี่น้องมือเนกาคือมือออกพันซาปะบรนา,าประจำปีขอซ้อซองันสาะปีนี้การเส้นเก่าเสนเดิอพี่น้องบรรยากาศคึกขึ้นมวลซื่นเมื่อกี้ในอุ่นใจไปยางเลาะเบิ่งเห่อไฝ่เป็นแต่เห่อที่ว่างางามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กไกจะฮอตมงเปิดพิธียังเป็นทางการเพราะว่าพิธีแห่เหือไฟนี่ก็จะเริ่มเจ็ดโมงตอนนี้ก็เจ็ดโมงยังสิบไปนาทีกไกจะออกแลวพี่น้องจากนั้นก็จะได้เดินขบวนออกจากนี่ไปฮอดวัดเสียงทองฮอดทาวัดเสียงทองก่อนจะเอาไล่ลงแม่น้ำคลองบรรยากาศคึกคืนมวลซึนประชาชนลังไล่กันเข้ามาห้ายเลยพี่น้อง ไปรอลุ้นนกํกานเนาะไปหอเบิงหอสมนํากันตอนนี้ขบวนขบวนกําลังออกไปแล้วพี่น้องชุดนี้ก็คือเป็นหัวขบวนแห่เหื่อไฟกอยู่ต่อหน้าหอพิพิธภัณฑ์แห่งซาดล่วงพระบางหรือว่าพระราชวังเกา่าห้างขาบวนก็น่าจะอยู่เขตน้ำผุพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่าก็ยา่วพอสมควรปีนี้มีเห่อไฟเข้าห้อม แฮขบวนใน17เจลำนำกันพี่นอลอล้องนะไปรอรุ่นเบิงวาแต่ละขะบวนแต่ละลำเผื่อไฟจะมีความสวยงามสุดได้พี่นอ้อง เท่วไรคงโผล่เหนือไปขึ้โตมาเท่าไรคงนานเหนือไปรจกโลกบน่าดีเท่าไรคทแค่ฮาร โมาดลสรกงอมสุกอไซเลตผ้าหางขาเขาเทียวแหวนหัววังเนขหรับายสุกแดงสุกสูงเหืไหล่โตสำหรับสายสกแดงสุดคู่หุ้นเหนะอวับที่4เกสรัดต้อหัวลวดลายตะก่หลมสวยและกายวระเ้อสุกงอมสลาร่างกายเกทองเกลียวทองขอบ วัดหนาการามนี้แต่เี๊ยวจาใ่ตัวลานี้วดมน้อยาสนาหนาทักทุก่เ่จอดใเือไปก่เข้าวร่อเมื่อรทเมันเเื่อปใส่้งบอกระเพาะปวดแบหาน่บ้านมของดีัแส้่วนตัาตก็ล้าเจบตัวปลสุนกอและป้าปา้า เราจะต้องเงื่อไเป็นพนงานร้างได้ี้ได้ในเชิงบานขณะที่จันตาเจ้าพอได้เงื่อไขนาณะจัลาเจ้าเป็นแผนานมีง่ายตัวน้ทางหลวงในจำนวน35ตระกูลจนได้บทบาน้าดยร่ทางศพที่นหลวงรัชที่แห่ั่วทั้งสนัวของสวนที่เกดสุขุขเป็นห่ระก็ลมาที่านาและได้บเพ็นธรรมาภิญตี

thank you Obrigado. គេយាយគុំនេះយាយគេយាយ